อ่าเป็นยังไงบ้างคะก็เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วแฟนมีตเรา
โอ้ยตอนนี้อยู่
แฟนมีที่ญี่ปุ่น
LOL หรือว่าที่ญี่ปุ่นครับโอ้ยมีสองอันนะ
อยู่ LOL มีตอนนี้มีสอง
สอง
เนี่ย
อันใช่
อันเลยเหรอ
มีสองอันเลย
อันไหนถึงก่อน
LOL ถึงก่อน
LOL ถึงก่อน
อ่า โอแอล
ครับ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเลือกเพลงกันครับว่า
ใช่
อืม
เราจะเลือกเพลงไหนดี เพราะว่าตอนนี้มีคอนเสิร์ตเยอะมาก
อืม
Polca Journey ก็เพิ่งผ่านไปเนาะ
เออ
เดี๋ยวก็มีคอนเสิร์ต เอฟ โฟร์ อีกเนาะเดี๋ยวก็มี
เออ
LOL เนาะเดี๋ยวก็ต้องแบบเอ่อเลือกเพลงกันว่าแต่ละแต่ละคู่เนี่ยจะจะไปเป็น way ไหนของเราก็คงจะเป็นสนุกสนานเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม อืม
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าแบบยังไง
ใช่
อืมช่วงนี้ได้ก็กลับมาจับไมค์บ่อยขึ้นใช่ไหมครับ <laughs> เออ
ช่วงนี้เริ่มแล้วเริ่มตอนนี้เริ่มแบบมีคิวซ้อมมากขึ้นอะไรเงี้ยครับน่าจะแบบว่าบรรยากาศเก่าๆน่าจะกลับมา
อืม อืมอืม
ใช่เมื่อต้นปีเป็นนักแสดงกลางปีเป็นนักร้อง
เออ
กลัวปลายปีเป็นนักเต้นที่สุดเลยอ่ะ
เออ
ครับ
ก็คือแบบจะจะหายคิดถึงแฟนๆแล้วเนาะ
ใช่ก็จะ
ก็อยากเจอครับอยากเจอทุกคนมานานมากแล้ว
อืม
แล้วก็สองสามปีที่ผ่านมาเราก็ได้เจอผ่านแบบโซเชียลบ้างผ่านแบบอีเวนต์บ้างแบบไกลๆคราวนี้เนี่ยเราจะได้แสดงกันอย่างเต็มที่เลย
อืม
แล้วก็อยากให้ทุกคนมาเยอะๆ
อืมซ้อมหนักไหมคะกับอ่าแฟนแฟนมีตในครั้ง
กันว่า LOL น่าจะหนักอยู่เพราะตอนนี้เห็นตารางซ้อมอะครับแบบซ้อมเกือบทุกวันอะไรเงี้ยมันแน่นด้วยแล้ว
อืม อืม
บวกกับที่ต้องถ่ายซีรีส์ไปด้วยเพราะตอนนี้ซีรีส์ของแต่ละคนก็เริ่มจะเปิดแล้วเหมือนกัน
อืมทั้งซ้อมด้วยรับงานอีเวนต์ด้วยใช่ไหมช่วงนี้เดินสายรับงานอีเวนต์ด้วย
ก็ถ้ามีว่างก็จะรับทุกอย่าง
อย่า อย่า
<laughs> มันร้อนเงินเหรอยังไง
ไม่ร้อนหรอกเธอ แต่มันถึงเวลาแล้ว
<laughs> เออ
สามสิบกว่าแล้ว
เออ
เออเวลามันเหลือน้อยแล้ว
เออ
ครับ
ก็เดินสาย
เดินสายกอบโกยหรืออะไรยังไงตรงนี้กับงาน
เออ
ก็
ถ้ามีงานก็รับใช
มีอะไรให้ทำก็ทำนะครับ
่
เราจะไม่เลือกว่า
อืม
เอ้ย อันนี้ทำได้ อันนี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราพยายามจะทำให้ได้ทุกอย่างมากกว่า
อืมแฟนๆคาดหวังกับแฟนมีตว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นไหมฮะในงานนี้
น่าจะมีครับเพราะว่าครั้งนี้ก็น่าจะแบบว่าเป็นงานยิ่งใหญ่ด้วยที่
เออ
Impact ด้วยอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบว่ามีโชว์อะไรให้แบบว่าตื่นเต้นหลายโชว์
อืม อืมเซอร์ไพรส์ใหญ่
ไม่ใช่แค่เฉพาะคู่เราไงยังมีแบบไบร์ทวิน
อืม
อ่าฮะเตนิว
เตนิวคริสสิงห์ใช่ครับหลายคน
อืม เป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้แฟนๆได้หายคิดถึงไปเลยเหรออย่างนี้
โอ้ my god ไม่รู้เหมือนกันทำไม
เออ เออ
แต่ว่าก็น่าจะใหญ่อยู่นะเพราะมันเลื่อนมาหลายรอบเหมือนกัน
ใช่ใช่เธอมันเรื่องมาสองปีอ่ะเขาก็คง
เออ
ใช่
ต้องทำอะไรให้มันแบบยิ่งใหญ่หน่อย
มันเก็บกดก็เลยต้องเอาปล่อยงานนี้เลยใช่ไหม
ใช่มาปล่อยที่นี่เลยครับ
หวังว่านะ
คุ้มแน่นอนเนาะเบบีหรือว่าด้อมแฟนคลับอื่นๆได้มาดู
เออ
จิกหมอนเธอเอาจริงๆก็
เออ
อืม
ฟินแหละ ฟินฟินเรายังฟินเลย
จิก
ซ้อมซ้อมกันเอง
จริง
ซ้อมจนฟิน
ฟินกันเองปะ
ซ้อมจนฟินนะเธอ โอ้โหอยากให้ดูตารางซ้อมเลยอ่ะแบบ
เออ
ใช่ครับแน่น
มันเปิดโชว์ไม่ได้จริงๆอ่ะ
อืมอย่างเวลาตอนเนี้ยซ้อมหนักด้วยรับงานหนักด้วยมีเวลาไปเที่ยวพักผ่อนกันไหมคะ แต่คุณกันเขามีนะ
มีไงสมมติว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่มีงานเราสามารถเที่ยวได้หนึ่งวันก็ถือว่าเที่ยวเหมือนกัน
<laughs> เออ
ไม่ไม่ไม่ช่วงนี้การแบบว่าว่างจากการเปิดละครพอดีละครมันเลื่อนไปนิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่แชมป์เพิ่งถ่ายแบบคือนับดาวเสร็จ
เออ อืม อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะไป Ten Year Ticket แล้วก็กำลังจะ Midnight Hotel
อืม
สองพร้อมกันหนึ่งคอนเสิร์ตไป
แต่คุณกันเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาเวลาชวนไปกับเธอนี่ใช่ไหมล่ะ
ชวนกันเหรอเออไป
มีแล้วค่ะ
เ
มีแล้วมีแล้วแต่
มีแล้ว
ออไปไปแล้วเหรอ
ยังไม่บอกว่าช่วงไหนมีแล้วมีแล้ว
มีแล้วมีแล้วนัดไปแล้วนัด
เออ
ตอนไหน
นัด
ไปแล้ว
นะ
ไปแล้ว
นัดกันแล้ว
อะไร
นัดกันแล้ว
นัดกันแล้วครับ
อ๋อ
อืมเคลียร์ไปเลยเรียบร้อย
จองยังวะ จองยัง
เดี๋ยวจองแล้วบอก
โอเคโอเคยังไม่ได้จองยังไม่ได้จอง
<laughs> เป็นทริปที่ไหนทะเล
เออ
มั้ง
ใช่ครับ
เออเพราะคุณการเขาชอบทะเลเธอ
ใช่ชอบทะเล
เฮ้ยเธอให้เขาเป็นไกด์เหรองานนี้
ให้เขาจัดทุกอย่างเลยเธอ
เป็นเป็นที่ที่กันเคยไปแล้วเป็น
จัดให้เหรอ
เออ
ที่ที่กันเคยไปแล้วแต่กันบอกว่าแบบนี้ว่าที่นี่สวยอืม
อืม ก็เลยอยากพาเขาไปที่
ใช่
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้จองนะไม่แน่ใจเหมือนกัน
สวยๆเออ
แล้วมีถอดถอดหรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่กันเขาก็แบบนี่นะ
เขาเหรอ
เออ
เขาน้อยชิ้นไงคุณกันอ่ะ
เขาน้อยชิ้นไง
เบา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 ๆหมายถึงเสื้อผ้า
อืม เออ
หมายถึงเสื้อผ้าใส่เบาๆแต่ว่าผมก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรให้โชว์อยู่แล้วก็ไม่ต้องทำ
อืม
อืมแต่เขาไปฟิตเนสทุกวันได้เลย
อะไรทั้งนั้น
เออ
ใช่ไหม
แสดงว่าเขาจะน้อยชิ้นไหมคะ
น่าจะมีบ้างเล็ก
อืม
อ่า
เออ
ใส่เป็นผ้าเตี่ยว
ๆเดี๋ยวนี้เขาชอบโชว์กล้ามเดี๋ยวนี้แบบ
เออ
แขนกุดอืม
เอาไม่รู้
คุณกันจะเป็น costume ให้คุณออฟไหมคะงานนี้
เดี๋ยวเขาน่าจะเตรียมไปครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าใส่เยอะเดี๋ยวบอกให้ถอด
อืม เออแต่อันนี้ถ้าเขาถอดเราเราสั่งให้เขาใส่ไหมคะ
หรือเขาต้องถอด
เขาฟังผมปะล่ะ
เออ
คุณว่าเขาฟังผมปะล่ะไม่มีทางไม่มีทางแน่นอน
กี่วันไปทริปกี่วัน
อู้น่าจะสามวันปะ
ใช่
อ๋อ
สามวันสามวันสองคืนมั้งครับ
ใช่ประมาณ
อ๋อเป็นทะเลใต้หรือยังไง
อืม
อ๋อเป็นทะเลใต้แหละเธอเหนือไม่น่า
ได้
เออ
มีใต้แหละใต้แหละ
เออ
เออแล้วก็ใส่
moment จิ้นฟินเนาะจะได้เห็นกันแบบเสิร์ฟให้แฟนคลับเลยไหม
ได้ได้ รอดูดีกว่ายังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรบ้าง
อันนี้ อันนี้เป็นทริปสองคนเลยหรือว่ามีแก๊งเพื่อนคน
อะไรนะครับ
เป็นหมื่นเป็นแสนเธอ
อื่นไปด้วย เธอจริงเหรอ
เป็นหมื่นเป็นแสน
เครื่องบินกี่ลำ
เวอร์เวอร์
อ๋อเหรอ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 ไม่เยอะไม่เยอะครับไม่เยอะ
ไม่เยอะครับ
อ่าเป็นแก๊งเพื่อนนะเนาะ
ไปกับเพื่อนเพื่อนกัน
อ่าถือว่าเป็นทริปแบบชาร์จแบตพักผ่อน
กระชับความสัมพันธ์
เออ
เออไปกระชับความสัมพันธ์หน่อย
ไม่รู้จะได้ชาร์จแบตหรือเปล่า
ใช่
เหนื่อยกว่าเดิม
กลัวกลับมาแล้วเออพลังหายเหมือนกัน
ก็แฟนๆเราติดตามภาพจิ้นจิ้นฟินๆนะ
ครับ
อ่าโอเคเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากแฟนมีตหน่อยจากที่กำลังจะถึง
อ่าโอเคมันมีวันที่เท่าไหร่นะครับอ๋อ
ว้า
ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับผมกับคอนเสิร์ต
อ๋อสองรอบเหรอ
มีวันเดียวเหรอมีวันเดียวมีวันเดียวมีวันเดียว
ทุกคนเอาใหม่นะห้าสี่สามสองเอาฝากแฟนมีตครับพี่กันครับ
หนึ่งสามสอง ครับฝากด้วยนะครับ ยี่สิบ สิงหานี้นะครับสำหรับ
ครับ
LOL นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเปิดขายบัตรแล้ว
แล้วครับ
เปิดวันที่ เก้า โอเคครับ
ใช่ เริ่มเริ่มแจ้งแล้วเริ่มแจ้งแล้วว่ามีบัตรราคาเท่าไหร่บ้างแต่ว่าจะขายเนี่ยวันที่เก้ากรกฎาคมนี้นะครับ
ง่าย
ใช
และคอนเสิร์ตเนี่ยจะมีวันที่ยี่สิบสิงหาคมนี้นะครับกับคอนเสิร์ต
่
LOL แปดนะครับเก้า
เออ
เก้าเนี่ยคุณอาจจะไม่เหลือบัตรแล้วครับอ่าอันนี้บอกไว้แบบว่าเตือนเตือน อุ้ยนี่ขอมือเธอ
เออ
อ้าวเรียบร้อยไหมทุกคนเนี่ยเริ่มแล้วอินเสิร์ตนะครับกับคุณออฟกันครับ
เรียบร้อย insert เลยค่ะ
ไม่ได้สาระเลยเนาะ